สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆ อยู่กับดาวเรืองคำนวณหวยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องเลขมงคลค่ะ เลขทุกเลขเป็นการคิดคำนวณเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
สำหรับคลิปนี้สองตัวล่างสี่ชุด ประจำงวดวันที่สิบหกมีนาคมหกสี่สถิติยังเดินดีต่อเนื่องเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดคำนวณกันสูตรนี้ดาวเรืองจะคิดคำนวณย้อนหลังกันทั้งหมดสามงวดเพื่อจะหาค่าของงวดวันที่สิบหกมีนาคม บรรทัดแรกนำรางวัลที่หนึ่ง หกตัวตั้งตามด้วยเลขท้ายสองตัวแล้วบวกเก้าคงที่ บรรทัดที่สองนำรางวัลที่หนึ่ง หกตัวตั้งตามด้วยเลขท้ายสองตัวแล้วบวกสองคงที่ เริ่มกันเลยนะคะแปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกเก้าเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกเก้าคงที่ค่ะเป็นสามสิบแปดเราใส่แปดหลังค่ะ เราใส่แปดหลังค่ะ ดูบรรทัดต่อมานะคะ สามบวกสามเท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับสิบ สิบบวกห้าเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกสองเท่ากับสิบเจ็ดเราใส่เจ็ดหลังค่ะ หลักหลักสิบได้แปดหลักหน่วยได้เจ็ดหลักสิบเราบวกเพิ่มไป เราบวกเพิ่มทั้งหมดหนึ่งครั้ง บวกเพิ่มอีกหนึ่งครั้ง แปดแล้วเก้า หลักหน่วยเหมือนกันนะคะเจ็ดแล้วแปด เรานำเลขสี่ตัวนี้มาจับให้ได้สี่ชุดนะคะ แปดหลักสิบ เจ็ดหลักหน่วยแปดเจ็ด แปดแปด เก้าเจ็ด เก้าแปด ดาวเรืองคำนวณได้สี่ชุด แปดเจ็ดแปดแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดนะคะเดี๋ยวเรามาตรวจผลรางวัลกันค่ะ สองตัวล่างนะคะ ออกเก้าเจ็ดค่ะ อยู่ในสี่ตัวนี้ด้วยนะคะ เข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยค่ะมาดูงวดต่อมาเลยนะคะหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะคะสองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกเก้านะคะ สี่บวกเก้าเท่ากับสิบสามค่ะเราใส่สามหลัง ใส่สามหลังบวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะคะเป็นสี่ บรรทัดที่สองค่ะเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสอง เป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกเจ็ดเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสองเป็นยี่สิบเก้าค่ะเราใส่เก้าหลัง เก้าบวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้มเป็นสิบเราใส่ศูนย์หลังค่ะ เรานำสี่ตัวนี้มาจับให้ได้ทั้งหมดสี่ชุดนะคะ สามเก้า สามศูนย์ สี่เก้า สี่ศูนย์ เรามาตรวจผลรางวัลกันเลยค่ะ ได้ตัวกลับนะคะ ราง รางวัลที่ รางวัลเลขท้ายสองตัวออกสามเก้า ออกเข้าตรงค่ะ โทษทีนะคะเมื่อกี้ สามเก้าเข้าตรงๆเลยค่ะ มาดูงวดถัดมาเลยนะคะ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกศูนย์เป็นแปดนะคะ แล้วก็แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด เราใส่เจ็ดหลังค่ะ เพิ่มอีกหนึ่งแต้มเป็นแปด บรรทัดต่อมาค่ะ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวก สี่เท่ากับ สิบสองค่ะ บวกบวกเก้าเท่ากับยี่สิบเอ็ด บวกสองคงที่เท่ากับยี่สิบสาม เราใส่สามหลังค่ะ บวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะคะ เป็นสี่ เราสี่นำสี่ตัวนี้มาจับให้ได้ทั้งหมดสี่ชุด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสาม แปดสี่ นะคะ เรามาตรวจผลรางวัลกันค่ะ สองตัวล่างนะคะ มีเจ็ดสามค่ะ เข้า ตามสูตรที่เราคำนวณได้เลยนะคะ เจ็ดสาม ตรงๆ มาดูงวดประจำวันที่สิบหกกันเลยนะคะ สามบวกสามเป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าคงที่เป็นยี่สิบสามค่ะ ใส่สามหลังเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะคะ เป็นสี่ บรรทัดต่อมาค่ะ แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกห้าเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสาม ยี่สิบเอ็ดบวกสามเท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสองคงที่เท่ากับยี่สิบหก เราใส่หกหลังค่ะ แล้วก็บวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะคะ เป็นเจ็ด นำสี่ตัวนี้นะคะ มาจับให้ได้ ทั้งหมดสี่ชุด สามหลักสิบ หกหลักหน่วย สามหก สามเจ็ด สี่หก สี่เจ็ด เราต้องรอลุ้นผลกันนะคะ ว่างวดประจำวันที่สิบหกนี้ เลขสี่ชุดที่ดาวเรืองคำนวณได้ จะเข้าหรือจะหลุดนะคะ สามหก สามเจ็ด สี่หก แล้วก็สี่เจ็ด แนวทาง แนวทางสูตรคำนวณหวยเผื่อท่านใดชอบก็สามารถตามได้ ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน ผิดถูกก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจค่ะ เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลสถิติย้อนหลังเพื่อ เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สำหรับคลิปนี้ดาวเรืองขอลากันไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ช่องเลขมงคล อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องเลขมงคลค่ะ โชคดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ